SUPERCHART อันดับที่ เจ็ด แก่งเลิงจานสังหารใจ ศร สินชัย ไหทองคำ แก่งเลิงจานสังหารใจ กลอนลำแรกภายใต้สังกัดไหทองคำเรคคอร์ดของหนุ่มศร สินชัย กระแสมาแรงมากๆค่ะ ลงตัวทุกอย่างทั้งเนื้อหาเพลงดนตรี เอ็ม วี รวมไปถึงเสียงร้องของหนุ่มศร สินชัย ที่ไม่เคยทำให้ผิดหวัง ฟังแล้วโดนใจสายหมอลำสุดๆ ส่งให้ซิงเกิลนี้ติดชาร์ตอันดับต้นๆไปทั่วประเทศ โดยเฉพาะที่ สิบ อันดับเพลงดัง เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ซิงเกิลนี้ก็ถูกขอฟังจนล่าสุดขึ้นไปยืนอยู่ในอันดับที่ เจ็ด เรียบร้อยแล้วค่ะ
สวัสดีครับ ผมศร สินชัยไหทองคำครับ ขอบคุณ สิบ อันดับนะครับ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยนะครับ สิบ อันดับ ซึ่งหนึ่งในงานเพลงงานกลอนลำนั่นก็คือแก่งเลิงจานสังหารใจของศร สินชัยรวมอยู่ด้วยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆนะครับ ผมที่โทรขอนะครับที่เข้าไปฟังในช่อง YouTube ของไหทองคำเรคคอร์ดต้องขอบคุณพี่น้องแฟนเพลงมากๆนะครับ ที่ยังรักในน้ำเสียงในกลอนลำของผมศร สินชัยนะครับ ต้องขอกราบขอบคุณมากๆ ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮานะครับ ผมมีการมีงานติดต่อศร สินชัยไปแสดงทำการแสดงคอนเสิร์ตนะครับ ได้ที่ค่ายไหทองคำโดยในห้างประจักษ์ชัยไหทองคำนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม ขอบคุณพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนเด้อขอบคุณหลายๆครับ
ติดตามความเคลื่อนไหวอันดับเพลงได้ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย